โอเคครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็มาอยู่พี่เดียนะครับผมทุกคนก็ในวันนี้จะพาทุกคนมารีวิว เวฟนะครับผมทุกคน เวฟใช่ไหมใช่เวฟไหม ทุกคน เวฟนะครับผม ให้โคตรได้โคตรอลังการเลยครับผมทุกคนนะ ก็ในช่วงนี้ก็ไม่มีทำนะผมนะ โอเคตอนนี้ก็จะพาทุกคนมารีวิวรถนะครับผมนะรีวิวรถ เวฟนะครับผมนะ มาลองเครื่องกันเลยครับผมทุกคนเนาะ ลองเครื่องกันก่อนเลยนะครับผมทุกคนนะ โอเค ต่อไปผมก็จะ วิ่งเลยนะครับผมนะ ตอนนี้ก็เกียร์หนึ่งนะครับผมทุกคนนะ ต่อไปเกียร์สอง โคตรซิ่งโคตรแรงโคตรซิ่งโคตรแรงครับผมทุกคนบอกเลยแรงเกินนะครับผมทุกคน โคตรแรง โอ้โหโคตรแรงแรงเกิน ซิ่งเกินครับผมทุกคนบอกเลยโคตรซิ่งโคตรแรง มันสับจกก็ได้อะครับผมทุกคนสับจกก็ได้ ถ้าสับจกได้ก็โอเคอยู่นะ โคตรซิ่ง ซิ่งเกินนะครับผมทุกคนบอกเลย โอ้ยบีบไปอยู่ เลือกกดอุบัติเหตุ โอเค แอนเข้าปั๊มก่อน โอเคเข้าปั๊มเสร็จเรียบร้อยทำอะไรต่อดีทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ในปั๊มนะครับผม ทำอะไรต่อดีครับผมทุกคนตอนนี้ ผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อดีนะก็ จะพาทุกคนมาเติมน้ำมันก่อนเนาะ โอเค โคตรซิ่งโคตรแรง ไปได้ ตอนนี้เกียร์สองครับผม เกียร์สาม เกียร์สี่ โคตรซิ่ง ไปครับผมทุกคนไป let's go โอ้โหเสียงรถบัส ฟังเสียงรถบัสครับผมทุกคน เสียงรถบัสโคตรแรง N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  โคตรซิ่ง โอเค บอกเลยว่าสุดยอดไปเลยครับผมทุกคน โคตรสุดยอดโคตรอลังการ